สวัสดีครับผู้ชม <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นได้ไงนี่อันนี้กระปา อันนี้ไม่ใช่กระปากระป๋องนะ มันเป็นข้าวหอมมะลินะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ข้าวหอมมะลิ ตาปุ้มปุ้ย เขาแจกน้ำท่วมนะคุณผู้ชมนี่ผมก็ได้มา เพื่อนยกมาให้ครับ บ้านผมไม่ได้น้ำท่วมหรอกครับ บ้านเพื่อนน้ำท่วมก็เพื่อนเอามาให้กิน มันเป็นข้าวสวยนะคุณผู้ชมข้าวหอมมะลินะ แล้วก็ได้อันนี้มาอีกนะครับ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย อันนี้แจกน้ำท่วม เรามาดูกันครับว่าได้มาสองกระป๋องนี่คุณผู้ชม เราไม่ต้องอุ่นนั่นผมว่ามันมีขายแล้วเนี่ย ผมพูดตามจริงนะผมเชยมากนะคุณผู้ชม ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีอาหารข้าวสวยเป็นกระป๋องแบบนี้สำเร็จรูปนะ <laughs> มาดูกันครับ คุณผู้ชม บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่ามันมีจริง ๆ นะครับนี่ทำมาอย่างดีนะไอปลากระป๋องนี่ก็ไม่ว่ากันนะมาดูข้าวกันนะ มาดูข้าวหอมมะลิ ดูว่า หน้าตาเป็นอย่างไรเราขอลองแกะดูก่อนนะ ว่ามัน แกะแล้วกินเลยหรือผมก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยถ้าเป็นทหารเนี่ย ไม่แน่แต่เป็นประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยผมไม่เคยรู้นะคุณผู้ชมนะผมเชยที่สุดในโลกเลยนะ อันนี้อะไรนะผมผู้ชม อันนี้มันลอกออกได้นะ อันนี้มันลอกออก เดี๋ยวจะเก็บไว้เอาไว้ ไป หาซื้อดูนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าถ้าเรา เข้าป่าเข้าดอยเนี่ยเราพกอาหารกระป๋องอย่างนี้มันสะดวกนะผมว่านะ มันไม่บูดนะ กดอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมแล้วก็กดอย่างนี้ป๊อกดึงมาอย่างนี้ นี่คุณผู้สวยคุณผู้ชม ถ้าถามว่ามันบูดไหมมันก็ไม่บูดนะเพราะเขาทำพัชเจอร์ไลมานะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนนะ ว่า มันจะแข็งแข็งหรือว่ายังไงนะคุณผู้ชม หรือจะให้เราเอาไป ส่วนมากให้เราไปอุ่นคงเป็นไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าเกิดเราน้ำท่วมเพราะไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีเตาแก๊สก็ไม่มีจะทำอย่างไรนะเดี๋ยวลองกินดูก่อนนะ มันแข็งแข็งนะคุณผู้ชม มันแข็งแข็งมันเหมือนกับ ข้าวที่เรา หุงแล้วก็ทิ้งไว้ ค้างคืนอ่ะครับก็แบบนี้ มันแข็งนะ <coughs> แต่มันสุกแล้วมันแข็ง มันก็ แต่ถ้าเราไปอุ่นมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าไม่มีเตาแก๊สเนาะ ถ้าอยู่ในป่าก็กินแบบนี้นะผมว่านะ มันแข็งแข็ง มันจะ แข็งๆ แต่ว่าทำให้ชีวิตเรารอดตายนะครับคุณผู้ชม <laughs> แต่อันนี้ไม่ว่านะ อันนี้มันกินได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม อันนี้นะ นี่ถ้าไม่มีภาชนะอย่างนี้ก็คงจะกินในนี่นะคุณผู้ชม นี่พอดีผมเอาภาชนะมาด้วยนะ เป็นโลหะแบบนี้สบายนะครับ มันตกไม่แตก ถ้าเป็นพลาสติกยังแตกนะครับ แต่อันนี้ คิดว่าคงไม่ซื้อนะ <laughs> คงไม่ซื้อพกไปอะไรอ่ะ แต่ถ้าไปต้มน่าจะได้อยู่นะ ต้มน้ำมันอาจจะอุ่นก็ได้นะ ผมว่าอาจจะกินอร่อยนะ แต่ถ้าเราแบบนี้มันก็แข็งแข็งน่าดูนะ <laughs> แข็งไม่แข็งไม่อร่อย ก็จะลองกินให้หมดเสียดายนะครับ เอาปลากระป๋องนี่น่ากินหน่อย พอได้เยอะนะ โอ้ ได้กี่ตัว เยอะเหมือนกันนะ ปลากระป๋อง ปลาปุ้มปุ้ยเนี่ยนะ เยอะ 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 ผมว่าเยอะ นี่ มีกี่ตัวนี่คุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะ เยอะเหมือนกันนะ ดูเยอะนะครับ มันเป็นรสอะไร มันเป็นปลาที่ราดพริกนะ ราดพริกคล้ายๆ เหมือนต้มยำนะคุณผู้ชม อ่ะ เราก็กินไปครับ ไหนๆ ก็แกะแล้วเสียดายไหม เดี๋ยวผมจะลองไปอุ่นดูนะ ใส่หม้อต้ม แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ อาหารพวกนี้มันต้องกินแบบแกะแล้วกินเลย จะไปอุ่นมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่หน้างาน บางครั้งมันอยู่ในป่าในดอยก็ต้องกินกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม กินแข็งๆ แบบนี้ มันแบบคล้ายๆ แบบมาให้ชีวิตเรารอดนะครับ ผมว่านะ ให้ชีวิตเรารอด เรารอดจากการเสียชีวิตนะฮะ มันไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกครับ ข้าวนะ แต่มันทำให้เราอิ่มเนี่ย มีพริก พริกขี้หนูป่าเนี่ยครับ โอ้ เผ็ด เผ็ดน่าดูนะ นี่คุณผู้ชม ต้องกินแบบนี้นะเนี่ย คุณผู้ชม แบบนี้นะ ถ้าน้ำไม่ท่วมจังหวัดน่านคงไม่ได้กินนะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่านะ น่าจะผลิตมาเพื่อแจกฟรีนะครับ แข็งโป๊กเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหข้าวเนี่ยเหมือนข้าวเย็นนะข้าวมันเย็นนะ เขาเรียกข้าวค้างคืนนะคล้ายๆงั้นนะ ก็พอกินได้เอาชีวิตรอดคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับการเอาชีวิตรอดในป่าในสวนนะครับเราก็ต้องฝึกเอาครับ เผื่อว่ามันมีเหตุการณ์บ้านเมืองมัน ฉุกเฉินน้ำท่วมเมื่อเดือนก่อนเนี่ยโหสุดยอดนะคุณผู้ชมต้องฝึกเอา ฝึกกินให้ได้ เดี๋ยวพายุจะเข้ามาเลยครับวันนี้นะวันที่22นะคุณผู้ชม กรมอุตุว่าฝนจะเข้ามาอีกแล้วนะครับโอ้โห กลัว อย่าให้น้ำท่วมแล้วครับโอ้ลำบากมากคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ